เอาละครับทุกคนกับซีซั่นไหนครับผม เอาล่ะตอนนี้เราใน map อ่า มันไม่แน่วใน map เดิมไม่ตาเลย พี่ตา โอ้โหนี่คือ chapter ใหม่ครับผมเป็น chapter ของไอ้ตัวไอ้โจทย์ทางกระดาษเท้าอ่ะ แต่ไอ้ตัวมาหมูไม่น่ามามั้ง มันมาเพราะว่ามันมาเป็น skin แต่เดี๋ยวนะ แต่นี่ก็ skin แล้วมาทำไม บอกได้ว่าจะเปิดที่อากาศมากจริงๆผมจำไม่ได้ผมจำไม่ผิดนะ เอ้ย อ่า what อ่ะ อ๋อไทกี้ ไม่เห็นว่าไทเกอร์หรือว่าไทกี้ แต่ไม่ได้ไปคำว่าไทเกอร์นะ โอเคแปลว่าแปลว่าน่าจะเป็น โอเคคือจากมานี่คือแบบ อาการเวอร์จ้ะ อ่ะ ฮอนี่เหรอซี มิโน่กับจอร์จ มีมิโน่กันเบ็ดโอเค ถ้าไม่แถบวิ่งนะคนเพราะงั้นง่ายหน่อยมาเลย ไม่ไงโอเคยากเห็นอ่ะ นี่ไง โอ้โหเอา โอ้ดิชิต โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต โอ้ยฟักแมนโอ้ยฟักแมน ฟักแมนฟักแมน ฮัลโหล ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เอาสิไปเร็วสิ เสียวเสียว ไม่หมดได้คือคนเท่ เท่จังเท่เลย เร็ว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  สีเร็วสีเร็วเร็วเร็ว นี่ กดทุกครั้งเลย กดชิปเป็นการย่อโอเค จะวนจะวนจะวนก่อนจะวนก่อน เอาก่อนเอาก่อน ซีซีซีแล้วซีซี ซี อะไรออกมันซีซีซีสับสน ถ้าสับสนนะมันจะชิบหายหน่อยนะ ไหนวะไม่มีอะไรเลยฮะ จำตัว เดี๋ยวให้มันมาเมื่อไหร่ให้ไปเลย เขาจะมาไม่มาฮัลโหล คือซีเราไม่ค่อยกลัวใครเลยนะจริงๆเลย น้องดิ น่ากลัวแล้วมันติดอยู่ตรงบันไดแน่นอน เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ไม่สิแล้ว ผมชอบเราสวนว่าซีกับซูซี่เว้ย คือมันเป็นอะไรที่แบบคือถ้าเราสับสนด้วยละครละครในตัวละครหนึ่งอ่ะมันจะรู้สึกแบบ ไอ้เช็คแค่แล้วมึง กูจำผิดจำเผือกอะไรเนี่ยเนี่ย คือเราสงสารกูเลย คือสงสารคนภาคเลยโอ้ย จะส้ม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 ยังไงวะ อ๋อของข้ามของข้ามข้ามข้าม ของข้ามเดี๋ยวนะ ที่หมอนั่นยังอยู่เหรอ เออไปหมอนี่มันติดบั๊กบ่อยนิดนึงทุกคน เดี๋ยวผมทางข้ามไปก่อนเดี๋ยวไปข้าม ทางนี้แล้วก็ไปทางนู้น เห็นลงมาแล้วมันลงมาแล้ว รีบไปเลยรีบไปเลยรีบไปเลย เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า ไปไปไปน้องไปน้อง โอเค นี่ไหมอ๋อเป็ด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  เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนั้นนะซึ่งมันจะมีค่ะ ซึ่งต้องให้ไอ้ตัวนั้นอะไอ้ไอ้หมอนั่นอะให้ให้ คงกำลังปอบ เออคนนี้ก็ยังดีอยู่เนาะ ย่ายได้แล้ว ให้เราหยิบไอ้นี่ไปนะคนแล้วก็เอาไปเชื่อมกับนั่นเลย แล้วก็ให้ให้หมอนั่นน่ะลงลงไป ซึ่งเราจะได้ถ่ายกลับมาแล้วไอ้หมอนั่นเราเลิกตายทันที หรือเปล่านะไม่ใจ ตรงไหนอะ โอเค โอเคสซี่บอก ให้หมอนั่นเดินมาทุกคน นี่คือแผนของเราซึ่งมันจะไม่หมด ไม่เอา <laughs> คือเราต้องรีบหนีนึงนะ speedrun อะ โอ้ยกอด การสอน speedrun นี่คือแบบโอ้ย คือเรายากมากเลยคนดูดิ ไม่ได้เราที่ว่าถ้าถ้าแบบไม่นี่นะเออมีคนถามมีคนถามแอบถามผมว่า ให้กับคนที่ เออผมไม่ค่อยผม ผมไม่รู้นะ ที่ชื่อซีมิงแซที่ชอบเล่น พิกกี้กับเราเองมีมีไหม หืม ผมก็สงสัยนะว่าน้องน้องพูดถึงใครเพราะว่า ซีมิงแซมันมันชื่อของพี่แป้งหรือเปล่าเพราะว่า ชื่อมันคล้ายกับของชื่อของพี่แป้งเลย แต่พี่แป้งก็ปกติก็ก็จะไม่ค่อย stream เกมเนื่องจากการการเล่นพิกกี้เนาะ แต่ก็อยู่ดีดิ พี่เขาก็ก็เล่นเกมอื่นนอกจากที่ที่มันไม่ใช่พิกกี้นะตอนเนี้ย ก็มีไปแอบแอบเล่นแบบเกมเกมที่มันเป็นเป็นของมิมตูนโดยตรงเนาะ เออนั่นแหละโอเค แล้วก็ยังสงสัยน้องเขาอยู่นะว่าน้องเขาพูดถึงอะไร เพราะผมก็รู้จักคนอื่นที่ที่ชื่อแบบ แถมผมไม่เห็น ใครเล่นกับน้องเขาเลยนะ เห็นผมเห็นน้องเขาเล่นกับแบบเซิร์ฟเวอร์ที่แบบมีแต่คนไม่รู้จักไง ทุกครั้งที่ผมเป็นรุ่นพี่เนาะผมก็รู้ว่าน้องเขาทำอะไรได้เนาะ แล้วผมก็ไม่ค่อยดูน้องเขาบ่อยด้วยนะ หายกว่าเขาไม่เข้าวะ ฮัลโหล ยังงงอยู่ว่ามันทำไมมันกดไม่เข้าวะ โอเคเราไม่ผ่านเขาหนึ่งนะเพราะว่า แต่ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเล่นตอนนี้ให้ผ่านเลย สู้ๆสไตล์เวิร์ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราทำการนั่นคือเดี๋ยวเรา reset เกมใหม่นะไม่รู้ว่าทันป่ะนะเออไม่คงไม่น่าทันหรอก ถ้างั้นเดี๋ยวคือผมบ๊ายบาย